เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านทางมากันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาต่อกันที่ซีรีส์ทหารเซียนเหมือนเดิมนะครับ ก็ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับ และก่อนจะไปเริ่มรับชมกันเนี่ยก็อยากให้ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับแล้วก็กด Subscribe ไปด้วย ส่วนใครที่กดกันแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มรับชมเนื้อหาในวันนี้พร้อมกันเลยครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับก็ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลย หลังจากที่หวังเซินเนี่ยได้อัญเชิญจิตวิญญาณของตัวเองออกมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ใช้จิตวิญญาณของเขาในมิติหยวนฮันเนี่ยได้ทุบเข้าไปที่ก้อนศิลา ก็เพื่อที่จะแกะสลักนะครับ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยอัปเกรดขั้นของหยวนฮันขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเขาได้แกะสลักเสร็จนะครับ มังกรของเขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นมังกรสายฟ้าแบบเต็มรูปแบบ นี่มันความเงียบทำให้สงบ เมื่ออารมณ์สงบก็จะทำให้เกิดสติปัญญาที่ชาญฉลาดขึ้นสินะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของมังกรอัศนี ทำให้ข้ารู้สึกเห็นใจมาก เพราะว่าข้าจำทุกอย่างได้อย่างชัดเจน บางคำถามก็ไม่จำเป็นที่ต้องถามอีกต่อไป เพราะว่าคำตอบมันก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วยังไงล่ะ เอ๋หรือว่าเจ้ามังกรนี่มัน จะช่วยเพิ่มความฉลาดให้เราได้อย่างนั้นเหรอ เอ้ยซาบซึ้งน้ำตาจะไหล ขอสติปัญญาเพิ่มขึ้น ขอความฉลาดจงเพิ่มขึ้น และจากนั้นเนี่ยหวังเซินก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ เอ๊ะ ครั้งนี้มันก็ไม่ได้แย่นี่นะ ไม่ได้มีปัญหาเหมือนครั้งที่แล้วแล้วด้วย จากนั้นเนี่ยทั้งสองคนที่เป็นการ์ดของหวังเซินเนี่ยก็เดินเข้ามานะครับ เฮ้ว่ายังไง ก่อนหน้านี้เพียง 2-3 เดือน หลังจากที่มีการเลื่อนตำแหน่งครั้งล่าสุด และการเลื่อนตำแหน่งขึ้นอีก2ระดับ มันน่าแปลกนะที่พวกเราไม่เจอปัญหาอะไรเลยเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องสร้างวิชาความรู้พื้นฐานที่ดี ก่อนที่จะเลื่อนตำแหน่งขึ้นอีกขั้นนะนะ เฮ้รุ่นพี่ทั้งสองคนว่ายังไงครับ ตอนนี้ข้าดูเป็นยังไงบ้างเหรอ หลังจากที่มังกรอัศนีได้เปลี่ยนไป จิตวิญญาณของเขาก็เป็นเงาเงา ไม่สามารถมองเห็นเป็นรูปธรรมได้ แต่ว่าดูเหมือนในระหว่างสนทนา ไม่มีใครสังเกตเห็นได้เลยว่ามีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้ว หา ขามข้างั้นเหรอ จากการบ่มเพาะวิชาอะไรของเจ้านั่น ข้าว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรสักเท่าไหร่นะ แม้ว่ามันจะเป็นวิชานอกวัง ที่อยู่ในระดับ2ก็อย่าบังอาจมาโม้ให้พวกข้าฟังเลย <laughs> ท่านนี่แหละก็ ตอนนี้ข้ามัวแต่ใจเย็นมากจนเกินไป เพราะว่าข้าต้องทำให้พลังจิตวิญญาณของข้านั้นแข็งแกร่งขึ้นจนข้าลืมดูไปว่า มีส่วนไหนของร่างกายของข้าบ้างที่มันแข็งแกร่งขึ้นแล้วในตอนนี้ ภายในร่างกายของข้านั้นก็เสื่อมสภาพลงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าร่างกายของข้าก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่หรอก นั่นเจ้าขำอะไรอย่างนั้นเหรอ ข้าทำอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ในสามอาณาจักรนะ ไออาณาจักรที่อยู่ตรงกลางนั่นละ พวกท่านไม่เห็นหรือยังไง มันกำลังอยู่ในตัวของข้า หา อะไรของมันวะ จากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปที่บริเวณลานหน้าบ้านนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพ่อบ้านของท่านเจ้าเมืองเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาพอดีนะครับ เฮ้ท่านพี่ผังเซิน ข้าได้ยินข่าวมาว่า ท่านกำลังจะพาคนเข้าไปในแดนโหดร้าย นั่นเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอก ข้าเองก็ไม่ตั้งใจจะปิดบังเรื่องนี้ แต่ว่าข้าอารมณ์ไม่ค่อยจะดีนะ ยิ่งจะมากดดันข้ามาก ข้าก็ยิ่งไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่ ตอนนี้พวกเราเองก็ปักหลักอยู่ที่นี่กันแล้ว งั้นมันก็ไม่ได้แย่เนี่ยที่เราจะพาคนอื่นเข้ามาที่นี่ด้วย เพียงแค่เพิ่มความสนุกแล้วก็พวกเงินสักหน่อยก็แค่นั้นเอง ฮ่าฮ่าฮ่าท่านนี่มันเป็นคนที่แปลกคนจริงๆเลยนะ งั้นเราจะร่วมมือกันยังไงดีล่ะ มีกฎหรือข้อบังคับอะไรมะ แน่นอนว่าต้องมีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าข้ามีเรื่องอยากจะรบกวนเจ้าสักหน่อย คือว่าข้าน่ะตั้งใจจะทำหน้าที่แค่เป็นคนนำคนเข้าออกก็เท่านั้นเอง ข้าไม่สนใจว่าคนที่เข้าออกจะเป็นใคร เพราะมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านเจ้าเมืองน่ะ อันดับแรกเลยก็คือหากครอบครัวของใครต้องการจะส่งสักคนไปที่นั่น ครอบครัวหรือกลุ่มคนนั้นจะต้องปลีกตัวมาเพื่อติดตามข้าด้วย ถ้าไม่สามารถปล่อยวางความเกลียดชังได้ก็คงจะร่วมมือกันไม่ได้แล้วนะ เจ้าเห็นไหมว่าข้าถูกติดตามมานานหลายปีแล้ว ทั้งที่ข้าก็ไม่ได้ทำอะไรผิดซะด้วยซ้ำ ก็แค่ฆ่าหัวหน้าของครอบครัวของตระกูลนั่นไปก็แค่นั้นเอง เจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ไอ้นี่มันไม่รู้จริงเหรอเนี่ยว่ามันผิดเต็มๆเลยนะเนี่ย และก็เงื่อนไขข้อที่2คือในเวลาที่จะมีคน10คนเข้าและออกที่แดนโหดร้ายนั่น มันไม่มากเกินไปหรอกที่จะแลกเปลี่ยนคน10คนนั้นกับยา1เม็ด หรือจะแลกเปลี่ยนอะไรก็ได้ที่มีค่าพอๆกันนะ อย่างนี้คงไม่มากเกินไปใช่ไหม เออใช่แล้วใช่แล้วไม่มากเกินไปหรอก แล้วก็เงื่อนไขที่3ถ้าเจ้าอยากจะเข้าไปในนั้นด้วย เจ้าจะต้องมีวิชาความรู้พื้นฐานที่มากพอ จะดีที่สุดก็คือต้องมีวิชาความรู้ไม่ต่ำกว่าระดับ4ต้องเป็นระดับ4ขึ้นไปเท่านั้น ถึงจะสามารถรับการพิจารณาเข้าไปในที่แห่งนั้นได้ ข้างในนั้นน่ะ อันตรายมาก วิชาความรู้พื้นฐานของข้า อยู่ในระดับที่ต่ำเกินกว่าจะสามารถปกป้องผู้คนได้ เข้าใจใช่ไหม โอเค ข้าเข้าใจแล้ว ข้ากำลังจะไปคุยกับท่านเจ้าเมืองพอดีเลย การแลกเปลี่ยนครั้งนี้จะทำให้ท่านเจ้าเมืองชื่นชอบมาก ทุกครั้งที่เจ้านำคนเข้าและออก ไม่ใช่แค่ท่านเจ้าเมืองหรอก เจ้าเองก็ต้องรับมือกับปัญหาใหญ่ๆต่างๆ มากมายแน่นอน อ๋อ ยังไงก็เถอะ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า ข้าจะทำเพียงแค่พาผู้คนเข้าและออก แต่ข้าจะไม่สอนอะไรคนพวกนั้นทั้งสิ้น มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วละ งั้นข้าไปก่อนแล้วนะ ข้าเองก็คงต้องไปแล้วล่ะหวังเซิน เฮ้เดี๋ยวก่อนสิท่านพี่ ในตอนนี้ข้าอยากให้ท่านฝึกฝนพลังและก็จัดเตรียมกำลังพลของท่านเพื่อไม่ให้กลับไปไม่ใช่หรือไง ข้าบอกเลยนะว่าเวลานี้ท่านไม่ควรทำอย่างนั้นเป็นอย่างยิ่ง นี่เจ้าหมายความว่าอย่างไงฮะ การเข้าไปที่นั่นครั้งแรกนะ มันเป็นไปได้เลยเหรอว่าท่านจะทำสำเร็จ แน่นอนว่ามันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้เช่นกัน ท่านไม่คิดแบบข้าหรือยังไง หรือว่าท่านอยากจะเสียกำลังพลของท่านไปซะฟรีๆนะ และจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปที่เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ พ่อบ้านเนี่ยเขาก็ได้กลับมานะครับพร้อมกับพาอาเจ๊มาด้วย พวกข้าได้วางแผนกันในห้องโถงของนักฆ่าไว้แล้ว ว่าจะให้รางวัลตอบแทนสำหรับคนที่ฆ่าไดบูจิได้นะ เจ้าจะได้เลื่อนระดับของการเป็นนักฆ่าของเจ้าเป็นระดับ7นะ ตามกฎของเมืองวูยูแล้วจะมีการส่งลูกน้องไปเป็นเด็กข้างไข่ของเจ้าด้วย ดูแล้วเจ้ากับเฉียงเหวยก็ดูจะสนิทสนมกันอยู่นะ งั้นข้าให้เธอไปรับใช้เจ้าก็แล้วกัน แต่ข้าก็แอบรู้สึกว่าเจ้าจะเสียเปรียบนิดนึงนะ แบบว่าตามที่ตกลงกันก่อนหน้านี้นะ คำขอของเจ้าก็คือยาอายุวัฒนะ1 เม็ด งั้นข้าจะเพิ่มเป็น2 เม็ดแล้วกันนะ อันนี้ข้าได้มาแล้วรับไปสิ อะ ทำไมเจ้าถึงหายาอายุวัฒนะมาได้ง่ายจังเลยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าจะหามากันได้ง่ายๆเลยไม่ใช่หรือไง เรื่องมันยาวนะพอดีว่า มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายเลยนับจากเจ้าหายตัวไปนะ ชายสองคนที่ได้ทำข้อตกลงกับเจ้าบ้านในเวลานั้น ได้ทรยศต่อเงื่อนไขของเจ้าบ้าน เจ้าบ้านก็เลยโกรธมาก เลยเที่ยวป่าวประกาศออกไปให้ทุกคนรู้ว่า ครอบครัวนั้นปิดบังอะไรไว้อยู่ หลังจากนั้นไม่นานก็มีปรมาจารย์มากมายหลายท่าน ถูกส่งไปตามล่าพวกเขาอย่างไงล่ะ จนสุดท้ายพวกนั้นก็โชคร้ายเพราะดันมีคนไปเจอที่อยู่ของตระกูลพวกเขาเข้า พวกเขาก็เลยถูกกวาดล้าง โดยกลุ่มพวกตระกูลใหญ่ๆหลายตระกูลรวมหัวกัน แถมกลุ่มตระกูลเหล่านั้นยังได้ปล้นเอาสมบัติของเขาไปจนหมดสิ้น และยังได้ค้นพบสูตรสำหรับการสร้างยาอายุวัฒนะอีกด้วย ในตอนนี้ยาอายุวัฒนะไม่ใช่สิ่งที่หายากเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าวัสดุที่จะเอามาใช้ในการทำยานั้นก็ยังเป็นของที่หายากอยู่ดีนะ นี่เจ้าคิดเหมือนข้าตลอดเลยเหรอเนี่ย มีการค้นพบลัทธิหนึ่งที่ชอบข่มเหงผู้อื่น จากนั้นลัทธินั้นก็โดนทำลายล้างในทันที นี่เป็นการทำลายล้างตระกูลหลิน และพวกคนคุกอินทรีโบราณใช่ไหมเนี่ย เมื่อ500 ปีก่อนเป็นยังไง500 ปีต่อมาก็ยังคงเป็นอย่างนั้นสินะ เฮ้ นี่หวังเซิน คำขอของเจ้านะได้ถูกส่งออกไปแล้ว พวกเราจะรวบรวมผู้คนให้ได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน1 เดือนนะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีความสุขมากจนพูดไม่ออกเลยละสิ งั้นข้าไม่รบกวนเจ้าแล้วดีกว่า ข้าขอตัวก่อนละ คือ ข้าว่าอาเจ๊ลองนั่งลงก่อนสิ ข้าคิดว่าท่านคงมีคำถามมากมายเลยใช่ไหมที่อยากจะถามข้า คือเจ้าข้า3คนนั้นจริงๆน่ะเหรอ แล้วเจ้าทำได้ยังไงกัน ก่อนหน้านี้ข้าไม่คิดเลยนะว่าท่านจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย แต่ก็ต้องขอบคุณคนพวกนั้นแหละนะที่ทำตัวจองหอง แถมยังคิดว่าตัวเองนั้นเจ๋งกว่าใครในดินแดนแห่งนี้ ก็เป็นภาพในอดีตนะครับ แล้วเจ้ารู้ได้ยังไงนะว่าข้าเอาสร้อยวิเศษนั่นมา <laughs> เจ้าโง่ เจ้านี่มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงซะเลยนะ เจ้าคิดว่าทำไมเจ้าถึงยังทำงานในเมืองวูยูได้อยู่ล่ะ ก็เพราะว่าข้านี่ไง และไอ้สร้อยนั่น ก็เป็นข้าเองนี่แหละที่เป็นคนส่งให้กับเจ้า ข้าได้ส่งให้เฉียงเวยเฝ้ามองเจ้าเป็นเวลาเนิ่นนานแล้ว และไอ้ทาสสาวต่ำต้อยนั่น ก็ยังคงขอร้องอ้อนวอนข้าเพื่อเจ้าอยู่เลย และเมื่อเธอกลับมาหาข้าอีกครั้ง ข้าจะทำให้เธอคุกเข่าต่อหน้าข้า และลงโทษเธอซะ และตอนที่เธอกำลังทุกข์ทรมาน เจ้าก็จะทำได้เพียงแค่ยืนดูอยู่ตรงนั้นแหละนะ <laughs> แต่ถ้าเจ้ายอมให้ความร่วมมือกับข้า ข้าก็ไม่รังเกียจหรอกนะที่จะยอมให้เจ้ามีอะไรกับเธอแบบฟรีๆน่ะ เจ้าว่ายังไงล่ะ คือว่ามีบางอย่างที่กลุ่มนั้นเก็บความลับของข้าเอาไว้ และข้าเองก็ไม่มีทางเลือกน่ะ ข้าขอโทษด้วยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้าเข้าใจดี ตระกูลของเจ้าคงเป็นรองพวกนั้นสินะ แต่ถ้าในอนาคตเจ้าโดนบังคับอะไรจากพวกนั้นอีกแล้วก็ ให้รีบมาบอกข้าได้เลยนะ อีกอย่าง ข้าจะบอกเรื่องนี้กับเจ้าแค่คนเดียว อย่าไปบอกใครซะล่ะ โอเคเลยจ้ะ ขอบคุณมากเลยนะหวังเซิน <laughs> อ๋อ แล้วก็ข้ามีอีกอย่างที่อยากจะขอนะ ช่วยไปหาวิธีการอื่นๆที่จะฝึกคิให้มากขึ้น และหาจุดฝังเข็ม 16 จุดให้ข้าหน่อยสิ ฝากด้วยนะอาเจ๊ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วท่านก็ออกไปก่อนเถอะ จากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปที่ 15 วันถัดมาเลยนะครับ ณ ลานกว้างหน้าคฤหาสน์ของท่านเจ้าเมือง ก็ดูเหมือนว่าผู้คนเนี่ยได้มารวมตัวกันหลังจากที่หวังเซินเป่าประกาศข่าวออกไปนะครับ หมาป่าทมิฬ ตอนนี้ไม่มีใครยอมออกล่าตัวเขาเพื่อแลกกับของรางวัลอีกต่อไปแล้ว ทุกตระกูลที่เคยมีความเกลียดชังต่อเขา ต่างก็เลิกเกลียดชังกันไปหมดแล้วเช่นกัน รวมถึงตระกูลใดอีกด้วย และคนเหล่านี้ก็คือคนที่จะถูกเลือก เพื่อที่จะพาไปดินแดนอันโหดร้าย ถ้าเจ้ามีอะไรอยากบอกกับพวกเขาแล้วก็ เจ้าก็บอกได้เลย เอาละเอาละ ทุกคนคงรู้อยู่แล้วสินะว่าข้าเป็นใคร งั้นข้าคงไม่ต้องแนะนำตัวเองแล้วเนอะ ข้าก็ไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าเป็นใคร เจ้าชื่ออะไรแล้วก็มาจากตระกูลไหน จริงแล้วข้าก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้อยากจะรู้หรอก แต่ว่าในฐานะที่ข้าเป็นคนที่จะนำทางพวกเจ้าเข้าไปในแดนโหดร้าย ข้าจะตั้งกฎสำหรับพวกเจ้าซะก่อน กฎข้อแรกก็คือ เมื่อเจ้าเข้าไปในแดนอันโหดร้ายนั้น หากเจ้าไม่เต็มใจที่จะทำตามที่ข้าบอกก็ไม่จำเป็นต้องทำ นี่มันกฎอะไรกันเนี่ย แต่อะไรก็ตามที่ข้าห้ามพวกเจ้าทำ เจ้าก็ต้องห้ามทำเป็นอันขาด หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นอันจบในตอนนี้ไปนะครับเอาละครับถ้าเพื่อนถูกใจมังงะเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe กันด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจกันใต้คลิปก็จะเป็นพระคุณมากเลยครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ